เราบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องพกลูกอมใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราน้ำตาลในเลือดต่ำนะ บางครั้งเนี่ย เราก็ไม่มีลูกอมนะคะ อะไรสามารถแทนลูกอมได้บ้างคะ ก็ถ้าเป็นบ้านของครูหลิงนะคะ ก็จะเรียกว่าน้ำตาลแว่น น้ำผึ้งแว่นนะคะ เวลาเราทำขนมโคอะค่ะ มันจะมีน้ำตาลแว่นนะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ห่อด้วยแป้งเนาะ แล้วก็เอาไปหย่อนหม้อ แล้วก็ทำเป็นขนมโคนะคะ น้ำตาลแว่นนั้นละค่ะ สามารถที่จะใช้แทนลูกอมได้เวลาเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ ถ้าเราหาลูกอมไม่ได้ไม่ต้องเสียเวลาหานะคะ อมน้ำตาลแว่นสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ากินเป็นแว่นๆนะคะ กินแค่เสี้ยวหนึ่งนิดนึงเท่านั้นเอง น้ำตาลเราก็จะขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งจะให้พลังงานประมาณ 10-20 แคลอรี่เลยทีเดียวค่ะ แล้วเราก็จะฟื้นขึ้นมาโดยฉับพลันนะคะ สมองปลอดโปร่ง หลังจากนั้นเราก็หาของอะไรอร่อยอร่อยกินนะคะ